กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นะครับ มาแล้วนะครับ กรุยเซาะกราวนะครับ กรุยเซาะกราวให้มานะครับ เก้าสี่เจ็ด เจ็ดเก้าสี่ สามแปดสี่ สามเก้าห้า เจ็ดสี่สี่ เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้า สามห้าเจ็ด เก้าศูนย์ห้า สองตัวนะครับ สี่เจ็ด เก้าสี่ แปดสี่ เก้าห้า สี่สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ห้าเจ็ด ศูนย์ห้า นะครับ กรุยเซาะกาวนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับ ยังอยู่กับกรุยซอกกาวนะครับ เลขวิ่งล่างรัฐบาลไทยนะครับ ตัวเดียวนะครับ เด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดเลยนะครับ สามแปด ห้าแปด สองแปด สามแปด ห้าแปด สองแปด นะครับ เบิ้ลนะครับ แปดแปด แปดแปด นะครับ กรุยซอกกราวนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นะครับ เลขดับชุดเด็ดนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ดับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ให้หลักสองนะครับ ให้หลักสองนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นะครับ เลขดับชุดเด็ด เลขท้ายสองตัวนะครับ ดับเลขท้ายสองตัวนะครับ ให้หลักเก้านะครับ หลักเก้านะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สุดท้ายและท้ายสุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับ สวัสดีครับ